แพทองธาร เผย ทักษิณเลื่อนกลับไทย ลั่นการเมืองไม่นิ่ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์เมื่อวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม หลังเดินทางกลับจากเดินทางไปพบนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นพ่อของตนที่ต่างประเทศว่า ตนได้คุยกับนายทักษิณว่าเรื่องของการกลับประเทศไทยได้บวกลบจากเวลาที่ที่เคยประกาศไปไม่เยอะมาก และไม่อยากให้เป็นประเด็นการเมืองที่ยังไม่นิ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า แม้จะบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง แต่คนก็มองว่าเป็นการเมือง ดังนั้นคุณพ่อไม่ได้อยากกลับมาเพื่อทำให้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ถ้ากลับมาแล้วช่วยแก้ปัญหาก็จะดีกว่า ไม่ใช่กลับมาในช่วงการเมืองยังไม่นิ่ง ไม่สงบแล้วทำให้เกิดความวุ่นวาย คุณพ่อก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ใช่การเปลี่ยนวันกลับเมื่อไหร่ ก็ไม่ทราบอาจจะบวกลบไม่เยอะ นางสาวแพทองธารยืนยันว่านายทักษิณจะกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่เดือนกรกฎาคม ก็คิดว่าอาจจะห่างออกไปไม่นานมากนัก ต้องดูก่อน ว่าจะจบแบบไหน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรต้องดูอีกที ส่วนจะกลับมาเมื่อตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนั้นหรือไม่ คุณพ่อไม่ได้พูดว่าตั้งรัฐบาลก่อนแล้วกลับมา ไม่ได้มีโจทย์นั้น เพียงแต่ให้สถานการณ์นิ่งกว่านี้ จะได้ไม่เป็นตัวกระตุ้นทางการเมือง พร้อมย้ำว่าปัจจัยหลักในการกลับมาขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมือง เพราะการกลับมาของคุณพ่อต้องมีประเด็นอยู่แล้ว ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่อยากทำให้เกิดความวุ่นวาย คุณพ่อห่วงประเทศในเรื่องนี้ อยากทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน